ทุกคน ตอนสี่ทุ่ม อยู่ดีๆ Blackpink ก็ปล่อยอะไรมาก็ไม่รู้ Born Pink เป็นเหมือนแบบ feel trailer comeback หรือเปล่า ฉันตกใจมาก ฉันก็เลยอัดเลยมา ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว one two three let's go เขี้ยวงูเหรอ เขี้ยวงู พิษ มึง มึง ว้าย Blackpink อี World Tour ก็มี ว้าย August pre-release single pre-release single pre-release มันปี มันปีที่แล้ว pre-release single Blackpink Born Pink หลบค่ะ แม่จะเดิน แม่มาแล้ว อีบิงฟื้นแล้ว หลังจากหายไปแบบ เกือบสองปีอ่ะ อืมรอบที่แล้วเพิ่งปล่อย Ready for Love ไปอ่ะ รอบนี้มาแล้วว่ารอนานมาก อีบิงก็คือ เป็นศพที่ ออกมาจากหลุมแล้ว ในที่สุด Blackpink เราก็ comeback แล้ว รอดูเลยไม่รู้ว่ากำหนดการจะมา วันนี้เท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆ เดือนหน้า pre-release มาแน่ๆ ไว้เจอกันนะทุกคน Blackpink เสียงมาลิซ่าเหมือนกันนะ เฮ้ย ไว้รอติดตามเป็นไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe ช่องนี้ไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Blackpink ด้วยนะทุกคน บ๊ายบายขนลุก